สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศนะครับผม วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนั่ง อยู่ซื่อครับพี่น้องก็นั่งเบิ่งติดตามคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่มาเม้นช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดตามสไตล์ผมแหละเม้นอะไรผมก็จะไปติดตามไปดู ถ้าผมตอบทันผมก็จะรีบตอบช่วงไหนว่างผมจะรีบตอบทันที แต่ก็ไปสะดุดอยู่เม่นหนึ่งครับพี่น้องมีอยู่วันเม่นหนึ่งสองเม่นด้วยซ้ำครับพี่น้องเพิ่นมาเม่นอยู่สองผมครับพี่น้องพี่น้องเบิ้งนี่ครับพี่น้อง น้อง ตึกตึกตึก เต้นเก่งกว่าวงหนึ่งน้องตึกตึกยืนหนึ่ง ผมก็มานั่งอ่าน เราเป็นอย่างนอ ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เล่าคิดอย่างนอหรือเล่าเป็นอย่างนอ แนวใดนอคือคือผมไม่ได้ว่าให้แดนเซอร์นะฟังดีๆผมไม่ได้ว่าให้แดนเซอร์ท่านอื่นท่านใดเลยนะ ผมก็บ่เคยมีอคติเกี่ยวกับแดนเซอร์นะ จริงๆนะแต่ยูซือมาบอกว่าแดนเซอร์ท่านนี้ เต้นเก่ง กว่าวงหนึ่งเอ้า แล้วแล้วทำไมต้องบอกผม <laughs> แล้วทำไมต้องมาเม้นในเมื่อช่องนี้ผมพูดถึงศิลปินหลาน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงการันตีด้วยรางวัลติดหนึ่งมาแรงกี่เพลงไปไล่เบิงเอาเจ้าสิได้ฮู้ประวัติหลาน้อยแล้วขวัญใจมหาชนระดับประเทศรางวัลสากลที่สามารถยกคำว่ามาตรฐาน บนเวทีรางวัลระดับประเทศมาหลายรางวัลครับพี่น้อง ซึ่งผมสนับสนุนหลาน้อย ผมเข้าใจสิ่งที่คุณจะสื่อสารว่า หรือว่าจะให้ผมไป สนับสนุนแดนเซอร์ท่านนี้หรือยังไง แล้วจะบอกว่าเต้นเก่งเต้นเก่งยังไงยืนหนึ่งยังไง ถ้าคุณจะบอกว่าเต้นเก่งยืนหนึ่งอ่ะ ทีนี้มันเขาก็จะมีเจ้าถิ่นเขาอยู่นะเจ้าถิ่นยืนหนึ่งคือใครคำว่าแดนเซอร์หรือคนเต้นเก่งยืนหนึ่งคือใคร คุณไปดู เต้าหยองไป เอาตรงๆซะ คันเจ้าสิว่าคนเต้นเก่งเป็นจังไดเจ้าไปเบิ่งเต้าหยองเต้นยังไงให้มี เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศ อันนี้ไม่ได้ว่าเต้าหยองไม่ดีไม่เก่งนะแต่หมายถึงว่าคุณบอกว่าเต้นเก่งแล้วบอกว่ายืนหนึ่ง เอาในวงการหมอลำนี่แหละในประเทศไทยนี่แหละเจ้าไม่ต้องไปเทียบแดนเซอร์อาชีพหรือเขาเต้นเป็นมืออาชีพนี่ถ้าคุณจะบอกว่ายืนหนึ่งคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ดังกว่าเต้าหยองให้ได้ ถ้าคุณทำได้เป็นมือหนึ่งระดับประเทศของวงการหมอลำเจ้าคอยมาเมียนบอกผมเดี๋ยวผมจะโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย แม่นบอกครับพี่น้องถ้าคุณบอกว่ายืนหนึ่งคุณทำยังไงล่ะจะให้กระแสการเต้นของคุณดังกว่าต้าวยองให้ได้นั่นคืออันนี้นี่พูดถึงเรื่องการเต้นนะคุณบอกว่าเต้นเก่ง คุณบอกว่ายืนหนึ่งถ้าจะยืนหนึ่งคุณต้องชนะ หรือดังหรือปังกว่าท่านนี้ให้ได้ก่อน ทำยังไงก็ได้ให้ เอฟ ซี ทั่วประเทศมาติดตามคุณเพราะการเต้นของคุณ แน่นอนครับพี่น้องแต่ว่าช่องผมนี่กำลังพูดถึงศิลปินหลาน้อยอุ้งอิงเพชรบ้านแพง ที่มีซิงเกิลกี่เพลงไปอัดเพลงแล้วสามารถปล่อยเพลงได้ ไม่ได้ว่าให้ใครนะ ผมพูดถึงศิลปินที่สามารถเข้าห้องอัด แล้วสามารถมีซิงเกิลปล่อยเพลงแล้วติดหนึ่งมาแรง นี่คือช่องที่สนับสนุนท่านนี้ ศิลปินท่านนี้ ผมไม่ได้พูดถึงว่าใครไปทำอะไรจะอัดอะไรยังไงผมไม่ได้พูดถึงนะผมพูดถึงแต่หลาน้อยสามารถเข้าห้องอัดได้ และผ่านฉลุยในห้องอัดสามารถนำเพลงมาปล่อย สู่ช่องหลายๆช่อง นำไปร้องหรือศิลปินหลายท่านเอาไปร้อง ถ้ามาปล่อยลงช่อง YouTube ติดหนึ่งมาแรง นี่ ช่องนี้กำลังจะพูดถึงศิลปินท่านนี้ ว่าง่ายคือหลาหน่อยเนี่ยแหละครับพี่น้อง ผมก็งงว่าเฮ้ย ผมไม่เคยพูดถึงแดนเซอร์นะแล้วผมก็ไม่เคยว่าผมมีแต่สนับสนุนมีแต่พูดว่า วงการหมอลำ วงการหมอลำ แดนเซอร์ทุกท่านที่มาทำงานเขามีผู้อยู่เบื้องหลัง ว่าง่ายเขาเลี้ยงดูผู้อยู่เบื้องหลัง เขาเป็นตัวแทนครอบครัว เขามาทำงานไม่ได้ทำงานคนเดียวเขาทำเพื่อคนข้างหลัง หลายคนเลือกอะไรเลือกไม่ได้อาชีพแต่ละอาชีพแต่สามารถเลือกอาชีพที่ตัวเองชอบแล้วก็เดินตามสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่าเอาความคิดของตัวเองมาเม้น มาเม้นเพื่อให้คนอื่นเสียหาย บางสิ่งบางอย่าง แดนเซอร์ท่านนี้อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามี เอฟ ซี เป็นคนแบบนี้ หรือ เอฟ ซี กลุ่มนี้ตั้งใจจะสร้างกระแสอะไรบางอย่างผมไม่รู้นะ บางทีบางสิ่งผมก็นั่งคิดอยู่ว่าอ้าวผมก็สงสารอยู่เด้ ทำไมต้องมี เอฟ ซี แบบนี้มาทำเพื่ออะไร ต้องการอะไร และประโยชน์ที่คุณจะได้ได้เพื่ออะไร คุณเข้าใจไหมคำว่ายืนหนึ่งคืออะไร ยืนหนึ่งคือคนที่จะยืนหนึ่งได้ต้องพิสูจน์ความสามารถ พิสูจน์ยังไงให้คนยอมรับ คุณเอาผลงานของคุณไปพิสูจน์ไม่ได้มาบอกว่ามาเม้นเพื่อพิสูจน์ หลักการทฤษฎีของคุณมันผิดพลาดไง ผมไม่รู้ว่าประโยชน์ที่คุณจะได้รับตรงนี้ไม่รู้ว่าคุณกำลังจะช่วยน้องหรือคุณกำลังจะทำลายน้อง คุณไปนั่งวิเคราะห์ดีๆนะใช้สติปัญญา ที่เราสะสมมาเราเรียนมาทุกอย่างไปนั่งวิเคราะห์ ว่าสิ่งที่เราเม้นไปตรงนั้นเราได้ประโยชน์จากตรงนั้นไหมเราได้ไหมก่อนเริ่มแรก แล้วศิลปินโอ้ไม่ใช่ศิลปินแดนเซอร์ท่านนี้ได้ประโยชน์จากตรงนั้นไหมที่คุณมาเม้น ถูกต้องไหมครับ ทุกคนบนโลกนี้ไม่ว่าใครก็ช่าง คำว่าจะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งหรือยืนหนึ่ง คุณต้องพิสูจน์ด้วยผลงาน นักกีฬาระดับโลกเขาไม่ได้พิสูจน์ด้วยคำพูดนะเฮ้ยผมเก่งที่สุดในโลกไม่มีใครเขาไม่ได้พิสูจน์ด้วยผลงานสถิติที่ทำได้ ผลงานที่ทำได้ สถิติเหมือนทำลายสถิติโลก แม่นบ่ครับทำไว้เท่าไหร่เขาทำลายไปแล้วนี่ผลงานของเขา เหมือนนักกีฬาฟุตบอล เปิด ช่อง YouTube ไม่กี่วิคนติดตามเป็นล้าน รับโล่เงินอีกไม่กี่ชั่วโมงรับโล่ทองนี่ ระดับโลกยืนหนึ่งเขาเรียกยืนหนึ่ง แต่เนี่ยเราเป็นใครอะไรยังไงอยู่เฉยๆมาบอกว่ายืนหนึ่ง เต้นเก่งกว่าคนนั้นคนนี้ ถ้าเป็นการทำวิจัยหรือวิเคราะห์ทุกอย่างเอาสถิติมาเทียบหรือทำโพล มาพิสูจน์ จากการสำรวจคน สามแสน คน ห้าแสน คน ยกย่องท่านนี้ว่าสุดยอดของวงการหมอลำอ่าตัวนี้ไม่ได้ว่า ทำโพลมาเลย มาติ๊กติ๊กว่าใครยอมรับว่าตัวนั้นตัวนี้เต้นเก่งเต้นคนนี้เต้นกว่าเก่งกว่าวงนั้นทั้งนั้นเต้นกว่าวงนี้เหมือนที่คุณบอกว่าคนนี้เต้นเก่งกว่าวงหนึ่งอ้าวก็เอามาสำรวจวางเลย วงหนึ่งวงสองให้ติ๊กเลย แดนเซอร์ท่านไหนเต้นเก่งที่สุดในสองวงนี้วงหนึ่งวงสองนี่อย่างน้อยคุณก็การันตีโอ้คนนี้ได้ที่หนึ่งของวง แม่นบ่ครับพี่น้องนั่นคือสิ่งที่คุณควรที่จะไปทำ และเม้นต่อมาเบิ่งทีละเพื่อนว่าต่อไป ต่อไป วงตึกตึกจะดังกว่าวงหนึ่งดูที่ล่ะ จะดังกว่าวงหนึ่งเพื่อนว่า เจ้าเป็นหมอดูบ่เฮ้ยจังไหน <laughs> อยู่ซื่อเจ้าก็เป็นหมอดูอย่าเดาผมบอกแล้วทำทุกอย่างอย่าเดา การที่คุณมาเม้นอะไรทุกอย่างมันพิสูจน์ตัวพิสูจน์ตัวตนของคนเม้น มันบอกความรู้ความสามารถของคนเม้น คุณไปเดาได้ไง คุณอย่าไปเดาดิคุณพิสูจน์ด้วยหนึ่งการวิเคราะห์ทุกอย่าง การทำวิจัยหรือการที่คุณจะมาโปรโมทหรือจะพูดอะไรหนึ่งคุณต้องไปพิจารณาว่าวงหมอลำในประเทศไทยณตอนนี้เปิดไปกี่วง ให้พิจารณาตรงนั้น แล้วไปสำรวจ สำรวจแต่ละสถานที่ไปสำรวจแต่ละวงคนมาดูคุณก็ทำให้มันเรียบร้อยอยากเป็นคนวิเคราะห์คุณก็ต้องเอาข้อมูลมาเทียบไม่ใช่พูดลอยๆพูดเดาๆ เนี่ยเห็นเพราะว่าคุณพูดลอยๆอย่างน้อยก็โดนผมว่าอยู่เนี่ย ถูกต้องไหมครับ ทำไมไม่เอาข้อมูลมาเปรียบเทียบล่ะไม่เอาสถิติเลยว่างๆวงนั้นวงนี้ขี่ไปหรือโทรหาใครก็ได้บอกยอดนะครับบอกยอดแน่บอกยอดแน่ค่ะ วงนี้มื่อนี้คนซื้อตั๋วเท่าไหร่เขาเท่าไหร่ขายได้บัตรเท่าไหร่โจทย์ทำสถิติมาหนึ่งปีมาสรุปแล้วผลงานบอกโอ้จากการสำรวจทำวิจัยมาหนึ่งฤดูกาลเต็มๆดิฉันและตึกตึกและทีมงานได้ไปสำรวจหน้าเวทีหน้างานทุกวงหมอลำแล้วเห็นได้ว่าวงนั้นวงนี้มีสถิติคนยอดชมเท่านี้เก็บเงินได้เท่านี้เท่านี้รวมแล้วทั้งฤดูกาลวงนั้นคนดูเท่าไหร่เก็บเงินได้เท่าไหร่มีงานเท่าไหร่วิเคราะห์แล้วเฉลี่ยสถิติค่ารายได้จากการไปแสดงกี่งานอะไรก็ว่าไปสรุปยอดแล้ว ปีนี้ทำการแสดงคนจ้างไปกี่งาน โอ้เป็นเยอะสูงสุดคนจ้างงานเยอะวงนี้จ้างเยอะสถิติ ค่าจ้างแต่ละวงเท่าไหร่คุณก็จดมาทีละผลงานมานี่แต่ละสนามได้เท่าไหร่เฉลี่ยแล้วตกงานแล้วเท่าไหร่สุว่าร้อยงาน เก็บแล้วได้ยี่สิบสามสิบล้านสมมติก็ว่ากันไปแล้วก็เฉลี่ยแล้วตกงานแล้วเท่าไหร่คุณก็ทำให้มันละเอียดแล้วคุณก็มาบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งก็ว่ากันไป แล้วมาพูดโอ้ยไม่มีใครเถียงคุณผมคนหนึ่งเราไม่เถียงเลยยอมรับโอ้เราเฮ็ดดีเว้ยสนับสนุนนี่เป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างกระจ่างผลงานทุกอย่าง นี่แหละชัดเจนถูกต้องไม่ใช่ว่ามาเม้นเหมือนเบิ้งแต่ละเพิ่นเม้น โอ้ผมก็ว่างงอยู่สิผมเป็นคนสนับสนุนหลาน้อยศิลปิน เดี๋ยวคนที่บอกว่าคนนั้นคนนี้เต้นเก่งผมไม่รู้หรอกว่าคุณเต้นเก่งแค่ไหนเพราะผมไม่ได้ติดตามแต่ถ้าว่าน้องไปเต้นแล้วเหนื่อยร่างกายไม่ดีไม่แข็งแรงสมมติ เต้นยาวๆไม่ได้อนาคตร่างกายไม่แข็งนี่ ปรึกษาผมเป็นโค้ชผมเป็นนักกีฬาเรียนอยู่โรงเรียนกีฬาด้วยตั้งแต่เด็กรู้การออกกำลังกายทักษะจะเอากล้ามเนื้อเสริมสร้างตรงไหนบอกมาเลย ทำยังไงจะให้อึดทนร่างกายไม่เหนื่อยไม่ล้าทำยังไงให้ขยายปอดร่างกายอยากได้อย่างนี้ สามารถเป็นแดนเซอร์ยาวๆถึงสี่สิบปีร่างกายแข็งแรง อันนี้สุดยอด ผมสอนได้ เรี่ยวแรงจะเอายังไงไปเต้นเต้นยังไงจะได้เต้นยาวๆเต้นได้ทั้งคืน เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเต้นแบบมีพละกำลังสูง เต้นไม่เหนื่อยใส่เต็มที่ไม่มีเหนื่อยมาเลยผมจะสอนการออกกำลังกายแต่ว่าให้ผมเต้นเต้นไม่เป็นหรอกแต่ผมให้แรงได้สอนวิธีออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงอึดทนนาน เต้นได้จนหน่วยสี่สิบห้าสิบปีผมสอนได้ครับเพื่อเราจะได้เป็นมือหนึ่งในการเต้นตัวนี้สามารถแนะนำกันได้ครับพี่น้อง นี่แหละคือสิ่งที่ผมจะพูดบางสิ่งบางอย่างอย่าพูดลอยๆพูดเดาๆเชียร์หรือทำลายน้องไปคิดเอาว่าสิ่งที่เราเม้นออกมาเราเชียร์หรือเราทำลาย ไปคิดเอาวิเคราะห์ดูผมเชื่อเลยว่าสติปัญญาเราโตแล้วน่าจะคิดได้จุดนี้ครับพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดละครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาขอท่านมีความสุขความเจริญตลอดไปครับสวัสดีครับ